สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับงานพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงของทางร้านนะครับ วันนี้มีรถ CRV ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เข้ามาพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง เดี๋ยวไปดูช่วงล่างของ CRV ตัวใหม่นะครับ ว่าก่อนพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ใต้ท้องรถของ CRV ตัวใหม่นะครับ ก็ช่างได้มีการถอดรื้อชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนออกไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะพ่นตัวยูริเทน ก่อนที่เราจะพ่นกันสนิมตัวสีดำอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เราพ่นตัวยูริเทนรองพื้นไปก่อน การถอดท่อออกไปก่อนแล้วนะฮะเพื่อที่จะได้พ่นตัวน้ำยาเนี่ยได้ทั่วถึงก็จะมีการถอดท่อแล้วก็ชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆ ที่ปกปิดอยู่ใต้ท้องรถเราถอดออกทั้งหมดนะฮะฝั่งนี้จะเป็นตัวยูริเทนที่ช่างได้พ่นไปแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้พ่น ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ที่เป็นหลุมยางอะไหล่นะฮะจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มีเสียงเข้าเยอะที่สุด ช่างได้ทำการพ่นตัวยูริเทนไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมีการพ่น ตัวกันสนิมสีดำทับให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ รอน้ำยาเซ็ตตัวสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน